ความหมายของปีชงก็คือการปะทะ การที่มา คอนฟ lict กันคือการที่มีปัญหาซึ่งกันและกันต่ออะไรต่อดวงดาวหรือต่อบุคคลในความเชื่อของทางลัทธิเต๋า ทางโหราศาสตร์เขาก็จดรายละเอียดของดวงดาวโดยอิง ดาวพระเคราะห์แต่ละดวงเป็นเทพแต่ละองค์ มีผลอะไรกับบุคคลซึ่งจะซอยย่อยละเอียดลงไปแต่ละบุคคลแต่ละสังคมแต่ละประเทศว่าดวงดาวดวงนี้โคจรมาแล้วมีผลอะไรต่อนักษักฤกษ์ก็คือสิบสองราศี ในสิบสองราศีก็จะมีเวลาไหนที่มันถูกแล้วก็ชงแล้วก็ขัดแย้ง แล้วก็สงบโดยอิงจากธาตุทั้งห้าของตัวเรา
ความเชื่อเรื่องปีชงและพิธีกรรมแก้ชงกลายเป็นเรื่องปกติในสังคมปัจจุบันนี้ ซึ่งหลังเปลี่ยนปีนักษัตรจะมีประชาชนที่เชื่อในเรื่องของปีชงจำนวนมากต่างเข้าร่วมพิธีกรรมแก้ชงตามวัดต่างๆ ซึ่งแต่ละวัดนั้นก็จะมีการจัดเตรียมชุดสะเดาะเคราะห์แก้ปีชงไว้ให้เป็นชุดๆในราคาเริ่มต้นประมาณหนึ่งร้อยบาทและแต่ละวัดก็จะมีราคาการขายชุดแก้ปีชงที่แตกต่างกันออกไปแต่การแก้ปีชงตามหลักลัทธิเต๋าคุณปรีดาปลัดถาจริยาแฟนพันธุ์แท้เยาวราชปี สองพันสาม เชื่อว่าเป็นกุศโลบายเพื่อให้ใกล้ชิดกับธรรมะให้จิตใจนั้นสงบและเกิดสติในการใช้ชีวิตมากขึ้น
ก่อนเข้าเดือนเกิด จะเอาเสื้อผ้าเราเอาเราเนี่ยไปฝากไว้กับทางซือหูคือพระจีนแล้วจะฝากชื่อเอาไว้แล้วซือหูจะจดชื่อเอาไว้ของเราเนี่ยไปอยู่ที่หิ้งพระตรงกลางอยู่ใน เต้าแล้วก็มีชื่อแต่ละคนในครอบครัวที่ชงปีนั้นแล้วก็ฝากดวงไว้ในแต่ละวันพระก็จะสวดมนต์ ต่อหน้าหิ้งพระจุดน้ำมันตะเกียง แล้วก็ในแต่ละช่วงเทศกาลเราก็จะไปทำบุญ ในวัดที่เราจะไปหรือในเคหสถานที่เราจะทำหรือในศาลเจ้าที่เราจะไปเนี่ยทุกๆปีเราก็จะมีการเข้าหาธรรมะเข้าไปหาศาลเจ้าเข้าไปหาวัดก็คือใกล้แหล่งธรรมก็คือเข้าไปหาแหล่งธรรมให้มากขึ้นเพื่อให้เราสงบเติมความเย็นลงไปในจิตใจเราเติมธรรมะ เติมศีลธรรมเติมศาสนาเข้าไปในจิตใจเราทุกวันนี้เหตุผลที่มีคอนฟ lict คำว่าชงอย่างรุนแรงเพราะว่าเราห่างไกลจากศาสนาเราห่างไกลจากศีลธรรม ถ้าเรายึดมั่นในศีลธรรมแล้วเรารู้จักการให้อภัย การอภัยซึ่งกันและกันขั้นตอนต่างๆการไหว้อย่างมีสติ ก็จะไม่ไม่ส่งผลที่ร้ายแรงต่อ ต่อตัวเราและสังคม จะทำยังไงล่ะจะทำไงให้เราไหว้อย่างมีสติ ไม่ลุ่มหลงในทางที่ว่าอุ้ยทุกคนชงหมดแล้วเราจะเกิดอะไรขึ้นเราเคยถามว่าเอ๊ะเมื่อเราชงแต่ก่อนเราเคยคิดนะว่า เฮ้ยชงแล้วเรามีชีวิตเราจะขาดหายเลยเปล่าๆเราก็ยังอยู่ในธรรมชาติเราก็ยังอยู่ในสังคมนั้นได้แต่เราทำยังไงให้เราไม่ประมาทเท่านั้นเอง
จากการพูดคุยกับคุณปรีดาค่ะทำให้เราได้ทราบถึงรายละเอียดและความเป็นมาเกี่ยวกับเรื่องของปีชงว่ามีความเป็นมาอย่างไร จากนี้นะคะเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับประชาชนที่อยู่ในย่านเยาวราชกันค่ะว่าเขามีความเชื่อหรือมีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องนี้กันอย่างไรบ้างค่ะ มีความเชื่อเรื่องปีชงกันไหม
ไม่ไม่ค่อยมีความเชื่อเรื่องนี้
เชื่อค่ะ
ไม่ เชื่อครับ
ทำไมเราถึงเชื่อคะ
ล่าสุดรถล้มมาอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เลยเชื่อว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นอาจจะมาจากเรื่องปีชง
ใช่
ผมว่าสุดท้ายแล้วก็อยู่ที่การกระทำของเรามากกว่า ถ้าเราทำ ทำดีมันก็น่าจะได้สิ่งที่ดีๆกลับมา
ความเชื่อเรื่องปีชงและการแก้ชงถือว่าเป็นเพียงส่วนหนึ่งจากอีกหลากหลายความเชื่อที่เข้ามามีอิทธิพลในสังคมปัจจุบันนี้ค่ะแต่คนไทยกว่าร้อยละเก้าสิบเป็นพุทธศาสนิกชนซึ่งทีมข่าวของเราจะเดินทางไปพบกับพระนักเทศน์ชื่อดังรูปหนึ่งเพื่อหาคำตอบว่าปีชงนั้นเข้ามามีอิทธิพลต่อชาวพุทธเราได้อย่างไรค่ะ
ถามว่าปีชงใครรับประกัน ทำไหมทำพิธีเรารับประกันไหม ถ้าอาตมาไม่ทำเนี่ย ใครรับประกันว่าจะโดนนู่นโดนนี่ ทำแล้วจะไม่โดนนั่นโดนนี่รับประกันหรือเปล่าเจ้าพิธีที่ทำวัดที่ทำเนี่ยรับประกันหรือเปล่า ไม่ใช่ทำทำพอเอาค่าพิธีไป ไม่ได้รับประกันเลยครับสบายใจว่าได้ทำชาวพุทธเนี่ยเอาแต่เอาสบายใจไม่เอาเข้าใจ เนี่ยสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ไม่ ที่เข้าใจอีกแปดสิบสามไม่เข้าใจ พวกไม่เข้าใจนี่แหละ จึงต้อง เอาใจไปฝักใฝ่กับเรื่องนี้ หันมาตามหลักของเราเชื่อกฎแห่งกรรมซะเชื่อความเพียรซะ ถ้าอะไรมันถูกต้องดีงามทำเต็มที่ เขาบอกดวงไม่ดีเขาทำต้องไปชงเราทำอย่างเดียวทำดีอย่างเดียวตามที่หลวงพ่อพุทธทาสว่าเราทำดีเนี่ย ดีกว่าดวงเราดีให้เขาทักทายว่าดวงดีดวงร้าย ท่านบอกว่าเราดีดีกว่าดวงดีเพราะดีมีที่เราดีกว่าไปมีที่ดวงขยันทำดีทั้งปวงชื่อว่าเราหน่วงเอาดีทั้งปวงมาทำให้ดวงเราดี โชคจะร้ายไม่ได้ตลอดปีเพราะเรามีดีเป็นดวง
ทีมข่าว Matichon tv รายงาน